คนเราใจร้อน
อืม
เดี๋ยวนี้นวัตกรรมต้องขอบคุณเราเลยได้ผลิตเซวา Ultra Melas Shot เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยที่เอาป้องกันฝ้ากับกันแดดมาอยู่รวมกัน แล้วมันเป็นผงกรอกปากพี่
ก็คืออันนี้
เซวา Ultra Melas Shot เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์คนไทยที่ยังต้องอยู่กับแดด
อืม
แน่นอนที่สุดการอยู่กับแดดต้องเกิดฝ้า แล้วการเกิดฝ้าเราก็ต้องใช้ครีมกันแดด
ค่ะ
ครับ
ใช่
แต่วันเนี้ยทาอย่างเดียวหนิงว่ามันก็ดีนะ แต่ถ้าจะให้ปังแล้วสวยเร็วอ่ะ
อืมนี่ทา
อืมอืม
ก็คือตัวนี้ใช่ก็คือเป็นกรอกปาก
เลย อ๋อ
ก็คือเอาง่ายๆมันเป็นนวัตกรรมใหม่คุณจะออกแดดคุณจะเจอแสงอย่างเงี้ย
เลย ใช่
ครับ
วันนี้ขี้เกียจทากันแดดกันใช่ไหม
เนี่ย
อ่า
ใช่นี่ตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนี้แหละมันจะไปบล็อกกันแดดมันเหมือนฟิล์ม
อ๋อ
ใช
อ๋อ
กินปุ๊บ่มันจะเป็นฟิล์มบล็อกกันแดดให้กับคุณ
โอเค
อ๋อที่เมื่อกี้หนิงแบบแกะแล้วหนิงก็บอกอ๋ออ๋อโอ
ที่หนิงแก่แล้วกินใช่
อ่า
เค
เพราะว่า
ฮะ
อืมค่ะ
เวลาอย่างเราทำงานต่อให้เราไม่เจอแดดเราเจอไฟ
อืมอืม อ่าแสงอย่างนี้อยู่
เรานั่งไถฟีดโทรศัพท์
ค่ะ
อ่า
แสงรังสี UV รังสีสีฟ้ามันทำให้เราเกิดฝ้า
อืมอืมอืม ค่ะค่ะ
ครับ
ถูกป่ะมันก็คือใช้ตัวเนี้ยควบคู่กับการที่เราทาบนใบหน้า
อืม
บำรุงข้างใน
โอเค
แล้วตัวเนี้ยเป็นบำรุงข้างในคือเราทาภายนอก
มันไปเลย
อันนี้คือบำรุงภายใน
โอ
โอ้โห
้
แล้วคราวนี้ความสวยความปังอ่ะมันจะบังเกิดขึ้น
อืม
มันเห็นผลจริงๆ คือถ้าไม่เห็นผลจริงๆอ่ะหนิงไม่กล้าที่จะมาพูดว่า
ไวขึ้น อืม
อืม
ของอะไรที่เป็นของกิน
อ่าอ่าใช่ใช่
มันต้องปลอดภัยมากกว่าของทา
อืมถูก
ค่ะ
100%
นำส่วนผสมจากทั่วโลก
จากทั่วโลกเลยไม่
อืม
อืม
ว่าจะเป็นฝรั่งเศส อเมริกา ญี่ปุ่น แล้วอีกตัวหนึ่งที่เด่นมาก
อ๋อ
ๆ นะ ในเรื่องของฝ้าไม่ว่าจะเป็น Pycnogenol นะ ยังเอาตัวมะเขือเทศสีขาว
ครับ
อ๋อ
อ๋อมะเขือเทศที่เป็นสีขาวๆ
ซึ่งมันเป็น ใช่ซึ่งมะเขือเทศสีขาวมันเป็นสายพันธุ์ที่ทำให้ไม่เกิดสี
อ๋
อ๋อ
แล้วเป็นของ
อ
เหรอ
ธรรมชาติเอามาใส่เพื่อลดเม็ดสีผิว
ครับ
ในชีวิตไม่เคยมีไฮยาลูโรนิกที่
ไม่เคยกินเคยเอาแต่ทา
ที่กินได้
กินได้
มีแต่ทา
แต่ตัวนี้เป็นไฮยาลูโรนิกธรรมชาติที่กินได้จาก
โอ้โห
White Mushroom Jelly ซึ่ง
อืม
อ๋อ
สารสกัดทั้งหมดมันช่วยทั้งเรื่องฝ้าแล้วเรื่องแดด
อ๋อสาร
อืม
คือหนิงบอกเลยว่าถ้าใครใช้เซวาแล้วบอกว่าเห็นผลจากเรื่องแอมพูโสมดำแล้วตัวนี้นะ
อืมอืม
มันตอบโจทย์ทั้งฝ้าแล้วแดดอ่ะคือ
อ๋อ
จบบททีเดียวซองเดียวแล้ว
ซึ่งจริงๆแล้วเขาบอก
แน่นอน
พี่โสมเกาหลีเพราะโสมเกาหลีมันเน้นในเรื่องของการไหลเวียนเลือดไงพอเลือดเราดีหน้าเราก็เด็กด้วย
อ่า
อืม
หนิงว่ากล่องเดียวก็รู้เรื่อง
อ
รู้เรื่อง
แล้วยิ่งถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้เซวาแล้วใช้เซวาโสมดำ
ืม
คู่กัน
อยู่ด้วยนะคู่กันนะหนิงว่ากล่องเดียวก็รู้เรื่อง
อ่า
อ่า
ฉีกแล้วก็กรอกเข้าปากเลย
กรอกเข้าปากก็ได้เลย
กรอกเข้าปากได้เลยหรือถ้าบางคนบอกว่าฉันอยากจะไปผสมน้ำไปเทใส่กาแฟแทนสารให้ความหวานได้หมดเหมือน
อ่า ได้หมด อ่า อ่
ก็ได้หมดเลยอ๋
กันใช่
า
แต่
นี่
อ
วันนี้ชาเป็น
นะฮะ
เป็นช็อตนี่มันซึมซับได้เลยถูกไหม
แล้ว
ใช่
มันดูดซึมใช้งานได้เลย
ใช่ ใช่และอร่อยมากพี่น็อตเดี๋ยวพี่
ถูกต้อง
เออ
น็อต ปิดรายการพี่น็อตลองชิม